พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะพาพวกเรานะคะมาทำเบรนยิมก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ อ่ะนักเรียนทุกคนเอามือขึ้นมา กำไว้อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้มืออีกข้างหนึ่งให้ทำเป็นรูปตัว L อ่ะ L หรือยัง L หรือยัง อีกข้างหนึ่งให้ทำเป็นจีบ อ่ะ จีบ ทำอย่างนี้นะคะ เหมือนกันหรือยัง เหมือนกันหรือยัง อ่ะโอเค ทีนี้ถ้าครูบอกว่าสลับให้เราเปลี่ยนจาก L เป็น G และจาก G เป็น L นะคะ เช่นสลับ สลับหรือยัง
แล้วครับ
อ่ะ สลับ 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 ทันไหมคะ สลับ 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 อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะเข้าจังหวะที่เร็วขึ้นนะคะ
โอ้
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเค ทีนี้นะคะ เรามาลองทำเข้าจังหวะเสียงเพลงดูสิ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามฉันอยากจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ ตาบอกกับฉัน ว่ามีกระต่ายหลายตัว ฉันอยากจะขอ ขอเอาไว้หนึ่งตัว เธออย่ามองมัว เลยนะกระต่ายไม้จันทร์ทันไหมคะ ปรบมือให้ตัวเอง โอเค หลังจากที่เราทำกิจกรรมเบนยิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูก็จะพาเข้าสู่เนื้อหาของการคูณเลข เราเคยคูณไหมคะ เคยแล้วเนาะ ทีนี้ครูก็จะมาทบทวนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นการคูณเลข เนื่องจากการคูณนั้นนะคะ มันสัมพันธ์กับอะไรเอ่ย มีใครตอบได้ไหมคะ
กับการหารครับ
การคูณสัมพันธ์กับการหาร ถูกต้อง การคูณสัมพันธ์กับการหารสัมพันธ์ยังไงเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างก่อนนะคะ ว่ามันสัมพันธ์กับการบวกกันยังไงนะคะตัวเลขง่ายๆเลย ตัวเลขคุ้นชินนะคะ2บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ
4
เท่ากับ4แล้วทีนี้ครูถามก่อน ถ้าเราจะสามารถให้เราเขียนในรูปแบบของการคูณล่ะคะ มันมี2อยู่ทั้งหมดกี่ตัว 2 ตัว ดังนั้นซึ่งมันก็จะเท่ากั บ 2 คูณกับอะไรคะ มันมี 2 อยู่กี่ตัว ตัวเลขแรกเป็น 2 เนาะ ซึ่งมันคูณ 2 อยู่กี่ตัวนะคะ 2 ตัว ซึ่ง 2 คูณกับ 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย 4ถูกต้องค่ะ ทีนี้เราไปดูซิว่าถ้า 2 บวก 2 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ
6
เท่ากับ 6ทีนี้ถ้าเราจะเขียนในรูปแบบการคูณ ทุกๆตัวเป็นเลขอะไรคะ มันเป็นเลข 2 ดังนั้นครูถามก่อน มันมี 2 อยู่กี่ตัว 3 ตัวดังนั้นเราจะเอา 2 ไปคูณกับอะไรคะ คูณกับอะไรเอ่ย
3ครับ
เนื่องจากอะไรคะทำไมเราต้องคูณ 3
เพราะมี
เพราะ 2 มันมี 3 ตัวก็คือ 2 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ
6
เท่ากับ 6 ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่คุ้นชินหรือไม่ถนัดในการคูณนะคะ เราสามารถนำเลขที่มันเหมือนกันนะคะ ไปรวมกันทีละ 2 เช่น2บวก2เป็น 4 ใช่ไหมคะ แล้ว2คูณ2ล่ะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 4 เหมือนกัน หรืออย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าครูถามว่า6คูณ3เป็นเท่าไหร่ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ตอบได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าเราลืมว่า6คูณ3เป็นเท่าไหร่ เราจะทำยังไงคะเราถึงจะรู้ ถ้าเราทำในรูปแบบของการบวก บวกยังไงเอ่ยข้าวหอม บวกยังไงคะ บวกยังไงเอ่ย
6มาบวกกัน3ครั้ง
ถูกต้องค่ะนำ6มาบวกกัน3ครั้งนะคะ ซึ่ง6บวก6เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย12 12บวกเพิ่มไปอีก6เป็นเท่าไหร่คะ
8
18 ถูกต้องค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ถ้าเราจำไม่ได้ว่า6คูณ3ได้เท่าไหร่ เราก็สามารถนำ6บวก6บวก6กันทั้งหมดอยู่3ครั้งนะคะ ซึ่งก็จะได้ว่า6คูณกัน3ครั้งหรือ6คูณ3เท่ากับ18นั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ เมื่อเราเห็นความสัมพันธ์ของตัวเลขระหว่างการบวกและการคูณแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่กิจกรรมเกมกัน เกมอะไรเอ่ยอยากรู้ไหมคะ เกมอะไรเอ่ย
บิงโก
ครูก็จะพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปเล่นกิจกรรมบิงโกการคูณมหาสนุกกันนะคะพร้อมหรือยัง โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เนื่องจากพวกเรานั่งเป็นกลุ่มกันอยู่แล้วเนาะครูก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มเลยกลุ่มละ4เท่ากันทุกคนนะคะ ทีนี้ครูก็จะแบ่งปิงโกให้นะคะ แบ่งปิงโกให้กลุ่มละกี่แผ่นดี กลุ่มละ5แผ่นนะคะ ให้เราดูช่วยกัน
มาด้วยเลยแบ่งมาทางนี้หน่อย แม่ขอสน เอาแสดงว่าพวกเราก็ได้
คูณนั้นจะเท่ากับเท่าไหร่ เช่นถ้าสมมุติว่าครูหยิบได้ตัวแรกนะคะ2คูณ6 2คูณ6ได้เท่าไหร่เอ่ย
สอง
12 ในใบของนักเรียนนะคะ มีเลข 12ไหมคะ
มี
ถ้าใครมีก็คือให้นำตัววางนะคะ ไปวางได้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูตัวเลขแรกกันเลย4คูณ3เท่าไหร่คะ
12
4 3 12ใครมีเลข 12ไหมคะ มีแล้ววางเลย มีแล้ววางเลย
ไม่มี
2
120
120เอเราก็ได้นักเรียนปิงโกมาแล้วนะคะปรบมือให้กลุ่มนี้เลยค่ะ นะคะ ปิงโกทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านตรงหรือว่าด้านมุมนะคะโอเค